วันนี้วันอาทิตย์นะคะจะไปไหนคะ
ไปทำงานค่ะ
จริงเหรอคะคิดว่าไปเที่ยวกับ
ไปทำงานค่ะ
จะต่อว่าซะหน่อยอะค่ะน้องชายคุรตีมาถึงได้สองสามวันแล้วไม่เห็นมีใครบอกเลย รู้ไหมคะว่าเขาเนี่ยเนื้อหอมไปทั้งเมือง แล้วนี่ รู้จักกันหรือยังล่ะคะ
รู้จักแล้วค่ะ
โอ๊ย ไวไฟจริง
ใครไวไฟคะ
ก็คุณทั้งสองคนนั่นแหละค่ะแล้วไปรู้จักกันตอนไหนล่ะคะ
เขาแวะมาหาอาจารย์ตีเจอกันก็เท่านั้นค่ะ
นี่ไม่ใช่ว่าหนีไปเที่ยวกันนะคะ
ถ้าเกิดว่าอยากรู้มากนักเนี่ย ไปด้วยกันเลยไหมคะ
จอดก่อน ไปได้ละ
อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน สวัสดีค่ะครูสวัสดิ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครูสวัสดิ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อวานไปเที่ยวสนุกไหมคะ
ดิฉันไม่ได้ไปเที่ยวค่ะ ดิฉันทำงานเป็นไกด์ให้กับชาวอังกฤษ ที่เขาอยากจะรู้จักเมืองรัตนบุรีเพิ่มขึ้นนะคะ
ตายจริง เป็นไกด์นำเที่ยวฝรั่งเหรอคะ
หลานสาวนายกเทศมนตรี ต้องหางานพิเศษทำ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
มันไม่เกี่ยวกับการที่ฉันเป็นหลานสาวของคุณลุงหรอกนะคะดิฉันเป็นครูเพราะต้องการยึดเป็นอาชีพ และอาชีพครูเงินเดือนก็น้อยดิฉันก็เลยต้องการหางานพิเศษทำเพิ่มนะคะ
แต่ควรเป็นงานที่สมศักดิ์ศรีของครู อย่างสอนพิเศษ ไม่ใช่เที่ยวควงฝรั่งแล้วอ้างเป็นไกด์
การที่ทำงานโดยสุจริต มันไม่สมศักดิ์ศรีตรงไหนหรอคะ
ก็เป็นไกด์ให้พวกฝรั่งนั่นแหละ ไม่สมศักดิ์ศรียังไงล่ะคะ
คำว่าสมศักดิ์ศรีของครูบัววันกับของดิฉัน คงจะไม่เหมือนกันละมั้งคะการที่เป็นไกด์ มันไม่ได้ทำให้เสื่อมเสียหรอกนะคะ เพราะว่าเป็นงานที่หาเงินโดยสุจริต และดิฉันก็คิดว่างานสุจริตทุกงานก็เป็นงานที่สมศักดิ์ศรีเหมือนกันค่ะ ดิฉันขอตัวไปสอนก่อนนะคะ